เย้ กลับมาครับรายการ PlaySad แพ้แล้วซวยนะครับ
ครับผม
ครับผม
ช่วงที่ 2 นี่คือช่วงรีวิวเก
เย
ม
้
อาเซียโตเอาอะไรมาฮะวันนี้ฮะ
ก็เป็นพื้นที่โต๊ะว่างนะครับที่เราจะมา
อืม
พอเหอะคุณ
เป็นเกมที่เวลาไปผับไงเวลาไปผับให้พูดเลยน้องขอ Dead Space ที่หนึ่ง
อะไรอ่ะ
เอาโต๊ะว่างไง Dead Space หัวเราะแบบบอสซ่า อ่ะเครื่องอะไรยังไง
อ๋อ Dead Space นะครับ จริงๆ มันก็ลงหลากหลายคอนโซลนะครับ ลงถึง PC ด้วย แต่ที่เราเอามาวันนี้เลยนี่โชว์กันของแท้เลยนี่
ครับ
ของ PS3 ครับ
PS3 นะฮะ
ครับผม
นี่นะฮะก็เรียงกันไปเลยนะออกมาแล้ว
ออกมาแล้ว 3 ภาคนะฮะ
ไม่
3 ภาค
เซียม
เหนือใต้อีสาน
ใช่ครับเหนือใต้
ไม่ใช่ภาคนั้นภาคหนึ่งภาคสองภาคสาม
เออนี่จริงๆแล้ว
นี่ตามแก้ทั้งวันเลยเนี่ย
นี่ครับเขามีความสุขครับผมเขาจะทำอะไรก็ได้เพราะเขามีเราอยู่เป็นเพื่อน
ครับผม
ครับผมเขาก็เล่นอะไรของเขาได้
ก็ ถ้าไม่มีเราก็ไม่มีเพื่อนแล้วแหละ
ตายตายคนเนี้ย
นะ
อะไรวะ
ครับผมนี่ผมอยากรู้ว่าจริงๆแล้วไอ้เกม
โอเคครับ
Dead Space เนี่ยมันคือมันมาจาก PSP ก่อนหรือเปล่า
อ๋อเปล่า Dead Space เนี่ยแท้จริงแล้วมันเริ่มจากไอ้เจ้าตัวเนี้ยก่อนเลยไอ้
อ๋อ
PSP เนี่ยครับมันจะเป็นเรียกว่ารุ่นต่อมาเฉยๆแต่ว่ามันยังไม่ได้มีอันนี้แต่เกมแนวใกล้ๆกันมีเยอะ
เป็น mini pocket อืม
อ๋อ
แต่ Dead Space นี่เขาฉีกออกมาคือแนวรูปแบบของเกมเขาจะออกสยองขวัญอึดอัดอึดอัดหน่อยเวลาเล่นนี่จะหลอน
จริงๆเขาเป็น เกม Exclusive ให้กับเครื่อง PS3 โดยเฉพาะตอนแรก
ๆตอนแรกใช่ครับแต่ว่าพอตอนหลังครับเขาก็ปลดออกหมดเลยตอนหลังก็มีให้เล่นกันหมดแล้วนะฮะ
ตอนแรก Exclusive PS3
Dead Space นี่เขาจะว่าถึงไอแซค
ครับ
คลาร์กนะฮะก็คือคนที่เป็นเขาเรียกว่าวิศวกรหนุ่ม
อ่า
ที่ได้รับการ ติดต่อจากเรือเขาเรียกว่ายานอวกาศขุดเจาะอันหนึ่งยานสำรวจอันหนึ่ง
ครับ
อ่า
ชื่อว่าอิชิมุระ
อ๋อ
โอ้
นะครับ
ยานญี่ปุ่น
อืมงานญี่ปุ่น
อิชิมุระเขาคงคิดว่าสมัยนั้นคงมีการ co กัน
ครับ
อืม
ญี่ปุ่นอเมริกาเลยเราเป็นประเทศเดียวกันแล้วเราเป็นโลกเดียวกันเราก็ช่วยกันเอาเทคโนโลยีเนี่ยออกไปเพื่อค้นหาอะไรประมาณนี้
อืม ดาว
คล้ายๆนี่ไงสถานีอวกาศภรรยาที่รออยู่ข้างบนน่ะ
เคราะห์
ภรรยา
ภรรยาอะไรวะ
ไม่ใช่ภรรยาอพอลโล
เมีย
เออ
โอ้
โอ้โห
ความรู้ไม่มีเลย
บนโลกเมียวะ
ความรู้ไม่มีเลย
ความรู้ ความรู้หายหมดเลย
ความ
ไอ้นี่อุตส่าห์เล่นภรรยาฮะโอ้โห
ไอ้ ความรู้ข้อมูลไม่มีแต่อยากขัดมุก
แต่
ไอ้นี่อุตส่าห์
ก็คืออะไรอะไรก็พูดไปก่อน
เล่นภรรยาจะให้แก้เมียนี่แก้พอลโล
อะไรก็พูดว่า
โคตรเก่า
อยากพูดอะไรก็พูดไป
อ่ะต่อ
ครับผมเสร็จแล้วอันนี้เขาได้รับการติดต่อก่อนฮะว่าให้เราให้ช่วยไปที่ยานหน่อยเพราะว่ามันมีปัญหาอะไรสักอย่าง
ครับผม อืม ครับ
ไอ้พวกไอ้พระเอกกับกลุ่มพระเอกที่เป็นวิศวกรเนี่ยก็บินไป
ครับ
แต่ระหว่างที่บินไปฮะก็เกิดเหตุการณ์ฮะไม่คาดคิดเรือนี่เกิดเขาเรียกว่าต้องลงฉุกเฉินอีกพอไปถึงปุ๊บเรือพังอีก
อืม
อย่างถึงเรืออวกาศนะครับพังอีกก็เลยต้องไปอยู่บนเรือของอิชิมุระ
อ่า
ครับ
แล้วหลังจากที่ลงไปก็เลยเป็นที่มาฮะของจุดเริ่มต้นที่ สยองขวัญมากเพราะ
เออแล้วนี่จะมีผมมีซับไทยไหมแบบนี้
เดี๋ยว
ทำไม
ไม่ใช่หนังไม่ใช่หนังไม่ใช่
ฮะ
โอ้ไอ้นี่ก็
หนัง
อันนี้เขาเล่ามาเหมือนหนังมากเลยนะแล้วไง
เออ
ไม่เพราะ
ต่อครับ
ว่าต้องบอกว่าธีมเกมใหญ่ๆช่วงหลังๆมาเนี่ยครับจะทำอารมณ์คล้ายๆกับอะไร
อะไร
อะไรเนี่ยโอ้โห
อ่า
โอ้
สนเนี่ย
อะไรเนี่ยสนเหลือเกินไม่คือเขาจะทำคล้ายๆกับภาพยนตร์เวลาเราเล่นไปเนื้อเรื่องของเขา
แล้วไงต่อ
อ่า
ก็จะพาให้เราเหมือนผจญภัยไปเรื่อยๆ
อืม
อ๋อ
นะครับผมเสร็จแล้วกันนี้ก็เลยมาเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาเจอกับพวกกลุ่มที่ชื่อว่า Necromorph ก็คือคนไอ้กลุ่มไอ้ตัวที่แบบว่าลูกเรือเนี่ยกลายพันธุ์ออกมาเป็นเหมือนกับพวก
ปีศาจ
ปีศาจสัตว์ประหลาด
ชื่อกลุ่มแล้วนะฮะ
สัตว์ประหลาด
อะไรเงี้ย
กลุ่มแล้วนะ
Necromorph
พี่ลึกคือจริงจริง
จะไล่จะมาไล่จะมาไล่นั่นมอสปฏิภาณ คนละคนกันบ้าเหรอ เออ
คุณผู้ชมมีใครเข้าใจเกมนี้ไหมครับ
เดี๋ยวต้องบอก
ครับผม
ครับ
เราเริ่มใหม่แต่แรกไหม
ไม่ต้องบอกว่าเกมนี้เป็นเกมที่เวลาเล่นเนี่ยเขาจะขึ้นไอคอนหน้าจอเลยว่าถ้าคุณอยากได้ประสบการณ์ที่เจ๋งที่สุดคือให้คุณปิดไฟและใส่หูฟังเล่น
ครับ
โอ
อ
มัน้จะ
ืม
ได้ feel
เวลาอะไรนะ
ได้ feel
มันจะฟังชัดขึ้นไงและ sound ต่างจะแบบมีซ้ายมีขวาหลอนอะไรเงี้ย
อ๋อ นี่เว้ย
อ๋อ
ก็ถือว่าเจ๋งนะเป็นการเล่นเกม
ได้ feel ได้ feel ได้ feel หลอดไม่มีปัญหาได้
ได้ feel ด้วย
feel จ้ะ
ใช่หลอดไม่มีปัญหาได้ feel
อ่า
โอ้
เราไม่ต้อง
เอาเราไม่ต้องเราไม่ต้องฝืนเราไม่ต้องฝืน
เขา
เราอะข้อมูลเกม
เราไม่ต้องฝืนใช่ไหม
ข้อมูลเนี่ยอยู่กับคุณเลย
โอเคโอเค
เราอะ
เดี๋ยวไอ้พวกมุกกระเลกระลาดเนี่ยให้พวกผม
เอาเหรอเขาจะเล่นด้วยไม่ได้ใช่ป่ะ
ใช่ ไม่ได้
เนี่ย
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งโอเค
ห้าม
feel พวกหลอดอะไรไม่ต้อง
เอาไม่ต้อง
รายการเนี้ย
แซวเล่นครับแซวเล่น
master อยู่ที่คุณคนเดียว
ใช่
โอเคโอเค
เลยนะ
ถ้าคุณมาเป็นอย่างนี้สักคนเนี่ยรายการเนี่ยจะไม่มีอะไรเลยนะ
โอเค ครับ โอเคโอเค
ครับผม
ก็นั่นแหละฮะก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้เขาต้อง ไปผจญภัยซึ่งเราจะต้องมาเล่นจุดเด่นของเกมนี้คือการดีไซน์ชุดเกราะ
ครับ
ครับเพราะมันเป็นอวกาศชุดนี้ก็จะไม่เหมือนคนอื่นเพราะว่าปกติเวลาเราเล่นเกมเราจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าจะต้องมีไอคอนพลังมีนู่นมีนี่ให้เรารู้สึกเหมือน
ครับ อืม
แสดงให้เราเห็น
เกม แต่อันนี้ไม่แสดงทุกอย่างผ่านจากชุดเกราะแล้วก็ไอตัวเขาเรียกว่าเหมือนกับคล้ายๆกับ
ครับ
ตัวแสดงผลแบบเหมือนกับ เขาเรียก real time ของตัวพระเอกเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นจุดเด่นแล้วเกมภาคโดยเฉพาะภาคแรกนี่เป็นภาคที่คนพูดถึงเยอะเพราะว่ามันอึดอัดครับเล่นแล้วมันจะแบบเหมือนที่อยู่ที่แคบๆมืด
ครับ
พระเอกใส่ชุดเกราะตลอด
อืม
ๆครับผมแล้วก็มีการแบบว่า
เสม็ดหรือช้างฮะ
ฮะ
เสม็ดหรือช้าง
ไม่ใช่เกาะนั้น
ไปแล้ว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 เกาะเสม็ดเลยใช่ไหมโอ้ยโอ้ยแย่เลยอาการแย่
ชุดเกาะ
ถามไงไม่รู้
ครับผมแล้วก็พอหลังจากภาคแรกจบไปก็มาต่อที่ภาค2
ครับ
ภาค2นี่ก็ไปอีกสถานีพยาบาลอีกที่หนึ่งซึ่งพระเอกรอดมากลับมาเสร็จแล้วพระเอกก็หลอนๆอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ต่อสู้เพื่อจะตามหาไอ้ตัวที่ชื่อว่า
อืม
Maker Marker อะไรเนี่ยแหละ
เออ
แล้วก็จนกระทั่งมาถึงภาค3ฮะที่ภาค3เนี่ยพระเอกจะต้องมาที่ดาวดวงใหม่
อืม
ที่เชื่อว่านี่คือสถานที่ของไอ้คนที่สร้างไอ้ตัว Necromorph เนี่ยไอ้ตัวที่ไอ้นี่ขึ้นมาคือ
เรียกว่ามาลังของมันเลย
มาลางของมันคือจะได้ปราบล้างบางไปเลยก็เลยเป็นที่มาของ
อืม
อ๋อ
ภาค3ภาคนี้คนก็เลยพูดถึงกันเยอะมาก
อันนี้คือหน้าปกภาคหนึ่งนะฮะ
อ่า ครับผม
หลอนมากครับ
นี่หน้าปกภาคหนึ่งนะฮะ
อ่าเนี่ย
เดียวดายบนอวกาศนะฮะแต่ว่าไม่ได้อยู่คนเดียวเพราะมีปีศาจอยู่ด้วยลืม
นี่ปกภาคหนึ่ง นะฮะ อันนี้ภาคสองนี่ภาคสอง
ภาค2นะฮะอันนี้ก็จะเน้นที่เรื่องเกาะเรื่องอะไรเพราะ
นะฮะ สวยนะ
เกาะเขาบอกว่าเกาะภาค2สวยสุดนะ
จริงเหรอ
หมายถึงเวลาอัปเกรดแล้วมันจะมีแบบเหมือนกับชุดเกราะมันจะแบบมีดีไซน์อะไรของมัน
อ๋อดีไซน์ขึ้น
คือผมอยากรู้จ
ปะการังสวยนะเกาะภาค2อะ ลงไปปึ๊บ
โอ้
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่ใช่
ไปแล้ว
เกมดำน้ำ อ่ะเข้าภาค3เลยดีกว่ามา
ครับผม
โอเคฮะแล้วก็มาถึงภาค3นะฮะนี่เลยนะครับหน้าปกก็หล่อมากเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครซื้ออันนี้รู้สึกจะเป็นเวอร์ชั่น
อืม
โซน 3อ่ะนี่
ของ โซน3นะฮะก็จะแถมโค้ดด้วยนะครับผมนี่นะฮะนี่ก็แกะกันเลย
อืม แล้ว อยากรู้ว่าละ
เล่นเลยดีกว่านี่ก็คือ title ตอนเปิดเกมนะฮะ
ยอมจะดื้อจะดื้อ ครับผมแล้วฮะเข้ามาแล้วนี่นะฮะโอ้โห
อืม โหเจ๋งมากเลย
มันเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่ามันไป
พัฒนากราฟิกนะ
ดา วที่เป็นแบบว่าเป็นยุคน้ำแข็งนะฮะ
อืม อืม
อันนี้ก็จะมีการแสดงผล
ไม่เลือกอะไรเยอะแยะจังเลยเนี่ย
เลือกถูกปะเนี่ย
โอเคฮะ
เออนี่อันนี้เป็น
นี่คืออะไรนี่คือ title มัน
ไตเติ้ลนะ
ครับใช่ครับก็เขาจะเล่านะฮะเรื่องราว
ณแอฟริกาใต้
ไม่ต้องพาก
อ๋อ
โอ้โห
นี่นะฮะ
เพย์สามนี่ผมชอบอย่างเลยคือภาพเขาสวยจริงๆนะมันคม
อะไร
ครับผม
มาก
ใช่แล้วครับผม
อ๋อเขามีแบบว่า
ผมนี่ แบบซื้อทีวีใหญ่ๆมาเลยนะ
เท้าความถึงสองภาคที่ผ่านมาด้วยป่ะในนี้
ใช่ครับถูกต้องฮะแล้วเขาก็พูดถึงองค์กรนะฮะ
ปูนนกอินทรี
ไม่ใช
ไม่เกี่ยวอันนี้อ๋ออันนี้ผู้สนับสนุนเกม
่
ไม่น่าใช่แล้วนี้
อืม
ก็มีการพูดถึงนะฮะแล้วก็มีการแบบบอกเล่าไป
สอนนี่ไงสอนว่าสามเหลี่ยมใช้เป็นแบบพลังจิต
อ่า
มียกของใช้พลังจิตได้นู่นนั่นนี่
นี่ตัวหนังสือเป็นสามมิติหรือว่าผมตาลายวะเนี่ย
จริงเหรอ ใช่เหรอ
นะไม่เกี่ยวครับอันนี้เป็นปกติฮะ
ครับผมก็ EA นะฮะ Electronic Arts นะฮะ
โอ้โหนี่เครื่องครับ เพย์สามนี่นะเสียบกับ AV แล้วเล่นชัดดีจังเลย
ใช่
AV อะไรเหรอ HDMI สิต้องซื้อมา
เอามีด้วยเหรอ เอาผมไม่รู้เนี่ย
เขาเป็น HDMI แล้ว
นี่อยู่ไหนมา
นี่ผมซื้อทีวีเนี่ยผมซื้อแบบ LCD มาจอเบ้อเร่อเลยแล้วเสียบกับ AV อ่ะเหลืองเขียวเหลืองเขียวแดง
ก็ใส่ AV เหลืองขาวแดงเหลือง
สามสายสาม
เออ
ขาวแดงเหลืองขาวแดง
สาย
โอ้โหชัดชัดดีจังเลย
โอ้ ว้าแล้วมันไปชัดได้ไงเล่า
ไม่ต้องซื้อหรอกทีวีอ่ะ
ฮะ
นี่เขาเป็นแบบนี่ไง
ไม่ต้องดู
เอามีด้วย HDMI
เดินมา
นี่นะฮะ
มิถุนายน18 2314โอ้โหตั้ง300กว่าปี
โอ้โห
โอ้ชุดเกราะนี่เท่ว่ะ
ครับ ครับผม
เดี๋ยวหลายคนจะอ่านซับไม่ออกนะผมพากให้ฟังนะฮะเพราะ
ครับ
ครับ
ผมศึกษาหมดแล้วนะครับ
ครับ
หิวข้าวอ่ะ เอ๊ เมื่อไหร่นะกะเพราหมูจะมา นี่เราสั่งมาตั้งนานแล้วอ่ะมันยังไม่ได้อีกอ่ะ
นี่เขาฝ่าหนาวมาหาเรานี่ขนาดนี้เพื่ออย่างนี้เลยครับ
แถวนั้นยังมีคนผัดอะไรให้กินอีกเหรอ ฮะ โอ้โหอากาศขนาดนี้จมูกแดงขนาดนี้
โอ
ครับผม้
นี่ไง
เฮ้ยเขาคุยวิทยุอยู่
อ๋อ ทำไมงวดนี้มันออกไม่ออกเลขเบิ้ลอีกนะ
ตามมา
นี่
โอ้
ตลอดนะเนี่ย
พระเอกฟังหวย
อุตส่าห์ซื้อท้ายรถป้ายแดงละ
ครับผม
2,300 กว่าปีนี้ยังมีหวยเล่นอีกเหรอ
นี่ดูชุดครับดูชุดครับข้างหลังเห็นไหมฮะเป็นไอคอนสีน้ำเงินนั่นคือนี่เราเดินนี่เล่นแล้วนะฮะ
โอ้ นี่เริ่มเกม
นี่ได้แล้วเหรอ
นี่เล่นแล้วครับเล่นแล้วครับ
แล้วฮะ บทจะเริ่มก็
อ๋อนี่เหรอไอ้ข้างหลังนี่เหรอที่เป็น
ใช่ใช่ครับ
แถบพลัง
แถบพลังอ่ะ
ใช่ครับเนี่ยแล้วเวลาแสดงไอคอนเพื่อจะบอกเราอ่ะมันจะเป็นเหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อ่า
เป็นขึ้นมาเป็นแบบ
เป็น CG ขึ้นมาเลย
ขึ้นมาเลยอารมณ์
เขาบอกให้กดไอ้นี่ค้างครับ R2 ครับจะเกิดเป็น Navigator ครับ Location ฮะ
ค้างกี่คืน
นี่ไง2คืน 3วันจะบ้าเหรอไม่ใช่เกาะ
นี่ไง นี่ไงเห็นป่ะขึ้นมาเป็นเส้นแล้วแล้วเราก็เดิน
เห็นไหม Navigator
นี่
ตามแนวเส้นนี้ไป
เดินตามเส้นไป
อ๋
ครับผม
โอ
อ
ส่วนไอ้ข้างหลังนะครับที่เป็นกระดูกสันหลังไอ้ตรงนั้นก็คือพลัง
อ่า
ของชุดเกราะหรือพลังของตัวเรานั่นเอง
ตอนเดิน
เกมนี้พื้นที่ area มันกว้างพอสมควรใช่ไหมมันก็เลยต้องมี
ใช่ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ไปไหนก็ได้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วก็เพื่อช่วยลดปัญหาในการที่แบบบางทีเราสับสนหรือว่าเราหาทางจะยาก
มันไปบางทีมันไกลเกินไปอะนะ
ใช่ครับผมใช่ครับไม่งั้นเราก็จะเสียเวลาเยอะนะครับผมเขาก็จะอยากให้เข้าประเด็นและอีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นความสมจริงที่ว่าในโลกอนาคตแหมมันก็ต้องมีเครื่องพวกนี้ให้เราบ้างแล้วล่ะ
อืม
เออเอาก็จริงๆนะถ้าย้อนกลับ
นะครับผมนี่
เฮ้ยเอาแล้ว
ไปในสมัยก่อนน่ะจินตนาการก็ทำให้เกิดของดีๆขึ้นมาเยอะแยะมากมาย
ใช่ครับ แล้วถ้าเราเอาเทคโนโลยีสมัยนี้ใส่เข้าไปโปรดเลี้ยวขวา
อืม
อ๋อ
อีก 50 เมตรโปรดเลี้ยวขวา
ไม่ใช่ละ
ผมไม่ต้องใช้แล้วมั้งอย่างนั้นน่ะ
ข้างหน้าตรงไป
เฮ้ย ผมน้าหายแล้วครับผมเจออะไรไม่รู้ครับตอนนี้เป็นคล้ายๆกับฐานยานอวกาศยิ่งใหญ่เลย
เฮ้ย ฉากสวยอะ
กรุณาชิดซ้าย อีก 200 เมตรเลี้ยวขวา
แต่ถ้าเกิด คนที่แบบเมา
นี่ ผมกระทืบของก่อนเลยนี่ผมถนัดอยู่แล้วเก็บของครับเพราะ
มุมมองอย่างงี้ โอ้
ครับผม
พี่กระทืบเด็กก็ชิงทองอะ
มีเอ้ยแต่ว่าผมว่าเกมมันเจ๋งตรงที่ว่ามันให้เหตุผลไอ้นี่ดีนะอย่างภาคพวกภาคแรกๆอะไรอย่างเงี้ยทำไมเราฆ่าศัตรูแล้วจะต้องมีเงินตกหรือมีกระสุนมีของตกก็เพราะว่าไอ้ตัวสัตว์ประหลาดที่เกิดขึ้นมาเป็นไอ้
อ่า
Necromorph เลยเนี่ย
อืม
มัน ตัวคน ไอ้เขาเรียกว่าลูกเรือที่อยู่บนเรือไง
อ่า
จะเปิดประตูแล้วนะครับ
เวลาฆ่าตายมันก็มีดอกของด้วยเอ้ยมันก็มีเหตุมีผล
มีอาวุธของเขา
จะเปิดประตูแล้วนะครับจะเปิดประตูแล้วนะครับ
ของเขานะ ครับผม
เปิดดิเปิดดิเปิด
เขาบอกให้บอกให้ยิงครับ
ครับผมยิงประตูเลยครับ ยิงให้พังไปอย่างนั้น
อ๋อเออมีเหตุผล
เฮ้ย
ตัวอะไรอ่ะ
อย่า
ตัว
เฮ้ย
เฮือโดนขวานจามมานะครับ
เอาแล้วใครออกมา
ฮะ
นี่ไงสัตว์ประหลาดเนี่ยเหรอเด
นี่ไงสัตว์ประหลาด
เฮ้ย
โคมอสเนี่ยเหรอ
นี่ตัวสัตว์ประหลาด
เฮ้ยภาคนี้มันเปลี่ยนไป
โอ้โอ้ยิง
ตอนนี้มันเป็นแบบเหมือนคนที่แบบว่า
เหมือนซอมบี้อ่ะกลาย
เพี้ยนหน่อยนะ
โอ้พระเจ้าหัวขาด
เป็นซอมบี้ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เหมือนคนเพี้ยนไปแล้วครับ
ยังไม่ตายครับ
เฮ้ยเปลี่ยนช้ายังไงโอ้ทุกอย่างสมจริงอ่ะ
โอ้โหเล็งแต่หัวนะฮะเล็งแต่หัว
นี่ไงพลังพี่รถแล้วไงพลังพี่รถแล้วไง
เล็งแต่หัวตัวยังเดินได้
ไอ้นี่หัวไปไหนเนี่ย
เล่น หัวไม่อยู่แต่ตัวยังเดินได้เรียบร้อยเละไปนะฮะ
นี่แน่
แต่เกมนี้โหดอ่ะ
เราจะยิงได้นะครับพลังลดไปครึ่งแล้วนะฮะ
ครับผมแค่2ตัวแรกนะครับผม
ครับ
จะรอดปะวะ
เล่นฉลาดมาก
ไม่แล้วที่สำคัญคือเกมนี้นะครับจุดเด่นมันอยู่ที่ตัวอาวุธด้วยนะครับ
อะไรอ่ะ เฮ้ยนี่ไงเต็มเลย
ยิงดิยิงดิยิงดิ
ยิงแล้ว
ยิงดิยิง
ยิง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 
จะรอให้มันเข้ามาทำไมล่ะ
โอ้โหนี่อะไรเฮ้
แล้วมันอาจจะดูภาพต้องอธิบายให้คุณเรียกว่าผู้ใหญ่ฟังนิดนึงว่า
ตัวแตก
เกมมันภาพรุนแรงนิดนึงนะฮะเพราะว่าเรทของเกมนี้เขา
เฮ้ย
อะไรอ่ะกด
กดกากบาทรัว
กดอยู่
รัวรัวรัวคือเรทของเกมเนี่ยฮะให้เราดูที่กล่องนะฮะอย่างไอ้โซนนี้โซน3เขาก็จะบอกชัดเจนนะว่า18บวกนะฮะเพราะว่ามันเป็นภาพความรุนแรงนิดนึงเพราะความสมจริงของเขานะครับแล้ว
อ๋อ
อ่า
ยิ่งถ้าเราได้ปืนเลเซอร์ปืนอะไรยิงแล้วตัดตัวเนี่ยตัวขาดกระเด็นเลยอะไรอย่างนี้นะฮะ
โอ้โหตัวนี้ โอ้โห ผมตายครับ
ตายครับตายเถอะครับหน้าตายแต่ทีแรกนะครับ
ครับ ครับ
ไหนบอกพี่เก่งไง
ผมตายอ่ะ
ทำไมพี่เป็นคนอย่างนี้อ่ะ
เออพี่บอกพี่เก่งอ่ะ
ครับผม นี่ก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าสนใจนะ
ครับ
เจ๋งดีนะ
ฮะ
แต่อย่างที่บอกอ่ะที่พี่ภาคกุ้งบอกอ่ะ
ครับ
ถ้าปิดไฟแล้วบางทีบางคนมองข้ามนะชอบเล่นเกมก็เล่นเล่นเล่นไปอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ปิดไฟแต่บางคนเขาก็กลัวนะ
สร้างบรรยากาศแต่มันเร้าใจนะมันช่วยได้จริงๆนะ
เออ ใช่
ได้อรรถรสใช่ไหม
เล่นกันหลายๆคนบางทีมันก็อาจจะลดความตื่นเต้นลงแต่ก็มาสนุกลุ้นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะผมว่านะแต่ถ้าเกิดเราเล่นใส่หูฟังใส่อะไรมันก็น่าจะเจ๋งดีนะครับผมก็เอามาให้ดูกันก่อน
อืม อืม
ผมว่าเกมเดี๋ยวนี้มันไปค่อนข้างไกลแล้วนะ
นี่ ครับผม
อันนี้ก็สามารถหาเล่นได้นะครับมีทั้ง PS3 มีทั้ง
เอ้ย
Xbox แล้วก็มีทั้ง PC ด้วยนะครับตอนนี้ก็ตัวแทนจำหน่ายบ้านเราก็เต็มเลยนะฮะแล้วก็มีแถมโค้ดอะไรด้วยแล้วก็ราคาไม่แพงมากนะ
ครับ
อ่
ครับผม
อืม
า
นะฮะ
ครับผม
เดี๋ยวนะขอเล่นมันไปสักนิดนึงแล้วกันนะ
เอาไปเล่นบ้านไป
ลอง
ได้อ่านเข้าไป
เอาไปเล่นบ้านไหม
เวลาเหลือปะล่ะเวลาเหลือลองเล่นไปหน่อยนึงอ้าว
ได้แบบ
อ่า
ไม่เหลือแล้ว
หมดแล้วเวลาเบรกนี้หมดแล้ว
เวลาไม่เหลือแล้วพี่
เฮ้ย
พอแล้ว
โอ้โหเดี๋ยวเราเป็นพ่อแย่งจอยอะลูกไม่ได้
นิสัยนิสัย
แล้วจะ challenge ยังไงอะเกมนี้ challenge ยังไงอะ
เออเซียน
เดี๋ยว challenge ไงอะ
พลาดเนี่ย
เล่นหน้าด้วย
challenge ไงอะ
ผมไม่มีปัญหาคุยกับเซียนผมไม่มีปัญหาเกมนี้เกมเป็นอวกาศ Dead Space เล่นได้แต่ co-op มันเอามาเล่นสู้กันลำบาก
เออ เออ
ผมไม่มีปัญหาเดี๋ยวผมจัดเกมสัตว์ประหลาดต่างดาวสู้กัน
เฮ้ย
เอ้ยรับรองว่าสุดยอด
ช่วงหน้านะ
ช่วงหน้าแน่นอน
เดี๋ยวกลับมา
โอเค
challenge ครับสักครู่เดียวครับผม
สักครู่เดียวครับ